ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีนะครับในการส่งรูป หนึ่งร้อย รูปไปให้มือถืออีกหนึ่งเครื่องนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ใช้มือถือชาวครอบครัว OPPO ทุกท่านครับผมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับจะมีบางครั้งใช่ไหมครับที่เราอยากจะส่งไฟล์ข้อมูลต่างๆนะครับในมือถือของเราไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพนะครับไปยังมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับซึ่งในทางปฏิบัติจริงๆแล้วถ้าเราอยากจะส่งไฟล์ที่มีขนาดใหญ่แบบนั้นระหว่างมือถือด้วยกันเนี่ยถ้าส่งผ่านบลูทูธมันจะใช้เวลานานมากๆเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมแต่นั่นจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับมือถือ OPPO หรือว่า realme เลยนะครับเพราะว่าในมือถือ OPPO หรือว่า realme เนี่ยเรามีฟังก์ชัน oppo share แบบนี้ครับคุณผู้ชมเจ้าฟังก์ชัน oppo share หรือว่า realme Share เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันในการส่งไฟล์ข้อมูลต่างๆด้วยความเร็วสูงผ่านระบบ Wi-Fi แล้วก็บลูทูธพร้อมกันนั่นเองครับทำให้การส่งข้อมูลระหว่างมือถือด้วยกันเนี่ยทำได้เร็วมากๆครับผมเดี๋ยววันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีใช้ฟังก์ชันนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับว่ามันใช้งานง่ายขนาดไหนและมีวิธีการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกในการใช้งาน oppo share นะครับให้คุณผู้ชมเปิดฟังก์ชัน oppo share กันก่อนนะครับโดยให้เราปัดด้านบนลงมาแบบนี้เลยครับแล้วก็ดูฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับอย่างตรงนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นฟังก์ชัน oppo share อยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าในมือถือ OPPO หรือว่า realme ของคุณผู้ชมเนี่ยไม่เห็นฟังก์ชัน oppo share หรือว่า realme Share นะครับให้คุณผู้ชมมาดูฟังก์ชันเพิ่มเติมตรงนี้ครับมันจะมีไอคอนสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับแล้วก็เป็นขีดตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดูฟังก์ชันเพิ่มเติมที่ซ่อนอยู่นะครับซึ่งให้คุณผู้ชมมาหาตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าพบฟังก์ชัน oppo share แล้วให้คุณผู้ชมลากขึ้นไปเลยครับ แบบนี้เลยนะครับเอาไปใส่ไว้ในเมนูด้านบนนั่นเองนะครับประมาณนี้ครับผมเมื่อเราได้ไอคอนฟังก์ชัน oppo share หรือว่า realme Share มาแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเปิดการใช้งานได้เลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับตอนนี้เราเปิดการใช้งานฟังก์ชัน oppo share แล้วนะครับและมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่เราใช้รับข้อมูลเนี่ยเราก็จะต้องมาเปิดฟังก์ชันเหมือนกันนะครับอย่างในที่นี้เครื่องที่ผมจะใช้รับข้อมูลก็จะเป็น realme ซี วัน นั่นเองนะครับเราก็มาเปิดฟังก์ชัน realme Share ได้เลยครับปึ๊บ พอเปิดแล้วนะครับมันก็จะมีเงื่อนไขในการใช้บริการนะครับเราก็กดตกลงได้เลยครับปึ๊บ ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามือถือทั้งสองเครื่องนะครับเปิดฟังก์ชัน oppo share แล้วก็ realme Share เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าระบบนี้เนี่ยจะช่วยให้เราส่งข้อมูลผ่านระบบ Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ด้วยความเร็วสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองเครื่องจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi เสาเดียวกันนั่นเองนะครับเราก็จะไปที่การตั้งค่านะครับปึ๊บ จากนั้นเราก็จะเข้าไปที่ Wi-Fi นะครับปึ๊บคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าทั้งสองเครื่องนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi วงเดียวกันแล้วนะครับก็คือ Oppo Service นั่นเองนะครับเพียงเท่านี้ทั้งสองเครื่องก็พร้อมใช้งานในการส่งข้อมูลแล้วครับ เรากลับออกมาที่หน้าหลักเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการส่งข้อมูลต่างๆได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในคลังรูปในมือถือ Oppo Reno สี่ แล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็ลองเลือกรูปที่จะส่งนะครับ เป็นจำนวน หนึ่งร้อย รูปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการส่งไปยังเครื่อง Realme ซี วัน ด้วยระบบ Oppo Share นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเลือกรูปหรือว่าข้อมูลที่ต้องการส่งแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดที่ปุ่มส่งด้านล่างนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเราคลิกที่ปุ่มส่งเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นชื่อมือถือปลายทางนั่นก็คือ Realme ซี วัน ตรงนี้นะครับ จากนั้นถ้าเราต้องการส่งไปยังเครื่อง Realme ซี วัน เราก็มาคลิกที่ชื่อ Realme ซี วัน ตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บ หลังจากที่เราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ทางมือถือ Realme ซี วัน เนี่ยมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ว่ามีไฟล์ข้อมูลจากเครื่อง Reno สี่ เนี่ยส่งมายังเครื่อง Realme ซี วัน นะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มรับได้เลยครับปึ๊บ ตอนนี้นะครับทั้งสองเครื่องกำลังส่งข้อมูลหากันนะครับ เดี๋ยวผมจะจับเวลาไปด้วยนะครับ ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับสำหรับการส่งรูป หนึ่งร้อย รูปนั่นเองนะครับ กดเริ่มเลยปึ๊บ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ส่งข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีนะครับในการส่งรูป หนึ่งร้อย รูปไปให้มือถืออีกหนึ่งเครื่องนะครับ หลังจากส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางเครื่องปลายทางเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน pop-up เป็นว่ารับข้อมูลแล้วนะครับ เราสามารถกดดูหรือว่ากดตกลงได้เลยนะครับ ผมจะกดตกลงไปก่อนนะครับปึ๊บจากนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลังรูปของมือถือ Realme ซี วัน กันนะครับ ว่ารูปมันมาครบจริงหรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่ารูปเราเนี่ยจะอยู่ในโฟลเดอร์ O Share นั่นเองนะครับ ก็คือ Oppo Share นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อย รูปจริงๆครับคุณผู้ชม ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่ารูปที่เราส่งผ่านระบบ Oppo Share Realme Share เนี่ยมันเป็นรูปที่ได้ความละเอียดเท่าต้นฉบับเลยนะครับผมจะไม่มีการปรับหรือว่าย่อใดๆนะครับ เหมือนเราได้ไฟล์ต้นฉบับจริงๆเลยนะครับ ซึ่ง หนึ่งร้อย รูปใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีเนี่ยเป็นอะไรที่เร็วมากๆเลยครับผม และนี่ก็คือระบบในการส่งไฟล์ระหว่างกันนะครับ ในมือถือ Oppo หรือว่า Realme นั่นเองนะครับ ทั้งสองแบรนด์นี้เนี่ยสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณดูนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย